เาไปแก้ไขโพแค่ลอยโพแค่ลเธอจะฟักกบอกไม่ไหวไกูตัดไม่ใช่ใจเราตมดเวใช่ใจขอไม่ตอ สวัสดีครับ ASP นำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลททวร์เมนระดับนานาชาติรุ่นอายุไม่เกิน23ปีโดฮาครับนะครับวันนี้มาชมเกมครับระหว่างทีมชาติไทยของเราเจอกับเจ้าภาพกาต้านะครับมีผมธวัตเอกชัดนะครับและคุณธนรัตเฟื่องหรือไทยคุณรับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงไลน์อัพของทางเจ้าบ้านกาต้านะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปถึง6คนได้กันนะครับมีตัวจริง5คนจากนดที่แล้วนะครับรู้สับประตูครับทางวันนี้ใช้อลีนาเดอร์นะครับแนวรับ4คนจากซ้ายไปขวานะครับไซเฟรดอัสซานคู่เซนเตอร์ครับอับดุลรามานราชิดและเซมกาเบอร์นะครับไปขวาดินยับทาฮาตรงกลาง3คนครับอุสมาอไทรีโมฮัมเหม็ดมานายนะครับแล้วก็ทางดุรามานราฟัสส่วน3ประสานแนวรุกนะครับอับดุลลาบาดาออเยส วิวๆแล้วก็ทางขวาเป็นทางโมฮัมเหม็ดโมซาล่านะครับทีมงานผูดตัดสินในวันนี้นะครับ okay, เป็นทีมงานจากทางซาอุดิอาระเบียนะครับตัดสินที่หนึ่งนั้น <Okay. S 1> เป็นทาง <Okay. S 1> อับดุลลาห์ค <Okay. S 1> าบุสนะครับ <Okay. S 1> นี่ถือว่า <Okay. S 1> เป็นเกมที่ทีมชาติไทยก็ <Okay. S 1> เรียกได้ว่ากำลังมั่นใจก็ว่าได้นะครับ ที่นาที่แล้วเนี่ยไล่ตีเสมอทางซาอุดิอาระเบียมาได้นะครับทีมชาติไทยนี้ครับมาในระบบ4-2-3-1นะครับก็เปลี่ยน2ตำแหน่งด้วยกันนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางธีรวุฒิสนั่นนะครับแนวรับสี่คนจากซ้ายไปขวานะครับชาบงคนเรืองธนาโรอจนาธานเข็มดีทรงชัยทองช่ำบุคลินเข็มดีแบ็คขวานะครับตรงกลางสองคนครับดิออนพิษเจมเดฟานดอลล์สามประสานแนวรุกนะครับสลีบมงคลรัตนภูมินะครับเศรษฐสุวรรณเสศชันรงพรมศรีแก้วแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางธีรศักดิ ส่วนนี้คือสกู๊นะครับคาร์ลสเคนลอสนะครับคุณซือทีมชาติกาต้าชุดใหญ่นะครับถู้แต่งตั้งเข้ามาทำทีมเพื่อเตรียมรุยสึกเอเชียนคัพนะครับในปีหน้ากองเชียร์ชาวไทยที่อยู่กาต้ามีพอสมควรเลยครับที่ไปทำงานอยู่ที่น้าน,นี้ก็เดินทางเข้ามาเชียร์นะครับส่วนนี้เป็นทาง เฮดโค้ชของทางยูยิปสานะครับทางบุนโนวิเกลพินเฮโร่นะครับชาวโปรตุเกสวัย 46, 46ปีดิกี้ยูฟาโปรไลเซ่นเลยนะครับวันนี้ก็ต้องเจอจกับทางทีมชาติไทยถือว่าน่าจับตานะครับทีมชาติไทยชุดนี้นาทีแล้วนี่โอ้โหได้ใจแฟนผู้วนชาวไทยเลยนะครับสเฟรดิที่ไม่ยอมแพ้สูส้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็ ได้ประตูที่เสมอทางซาอุดิอาระเบียนะครับเดีย๋ยวดูครับวันนี้ดวยกับทางกาตาร์นะครับดูสินเป่าเริ่มเกมนะครับทีมชาติไทยเราในชุดสีน้ําเงินล้วนเขียวเริเ่มก่อนส่วนกาตาร์ชุดเก่งพวกเขานะครับสีเลือดหมูเกมนัดแรกไทยเราไล่ตีเสมอซาอุดิอาระเบีย2-2นะครับขนาดที่กาตาร์แพ้ยูเอมาสูต้นหนึ่งเกมวันนี้มีผลนะครับเ,ออเกมนัดต่อไปซึ่งจะเป็นรอบจัดอันดับ แต่ว่าไทยเรามาเสียบอลตรงนี้ให้กับกาตาร์เปิดมาไม่พานชันมงคลครับโดนผลักตเต็มเลยหรือว่าผู้ดสินไม่ได้ว่าอะไรครับดียับชาหาย้อนคืนมาอันนี้กาตาร์มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากที่แพ้ UAE มาถึง5คนด้วยกันนะครับถ้าแพ้ไทยเราในวันนี้นี่รอบจัดอันดับนี่อาจจะต้องไปลุ้นถึงอันดับ9้าเลยนะมี10ชาตินะครับสำหรับรายการนี้ บอลของกาต้าใช้ยาวๆครับเจาะมาทางซ้ายของท่าเราแต่ว่าจ่ายแรงเกินไปลองใช้บอลยาวจมตีนะครับวางขึ้นหน้าให้กับทางดุลลาบาดาให้เราเปลี่ยน2องตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ธีรวุษนะครับแทนโสพลวิทย์ สถานที่คนหนึ่งเป็นสิริมงคลนะครับที่ลงมาแทนอน,นันยอดส,สังวานแล้วจังหวะนี้เราเสียเตะมุมครับสิริมงคลทำพลาดไปเตะมุมครังแรกของเกมนี้นะครับของทางกาตา,ตา,าก็ถือว่านกักเตะเยาวชนหลายๆคนเนี่ยก้าวขึ้นไปติดชุดใหญ่นะครับช่วงบนโลกที่ผ่านมา ติสินเข้ามาเออในกรอบแคทโทนะครับมีเากันรูปร่างนี่ถือว่าไม่หนีกันบ้างนะครับสายนี่ยพอวัดพอเหวี่ยงอยู่ติสินยังให้สัญญาณไปแล้วนะครับเปิดมาเสาแรกได้ตวัดยิงตรงนี้แล้วบอลเข้าข้างประตูครับโอ้โหเกือบขึ้นนำครับกาตาจะเกือบไปจังหวะนี้ ในแต่มุมต่อนะครับมีแนวรับของทีมชาติไทยเนะี่ยช่วยกันบ็อกเอาไว้ได้นะครับไปมุมต่อเลยนะครับทางอับดุลลาบาดาก่อนมีแฉลบผู้เล่นไทยนะครับเมื่อสักครูน่นี้อีกครั้งนึงครับของกาตาร์กับลูกเตะม,มุมมาเ <Yeah. S 1> สาแรกเหมือนเดิมหรือว่าคราวนี้เป็นไทยเราได้มงจำเต็มแล้วก็ออกหลังครับโจนาานเข็มดีจังหวะลงเหมือนจะ กระแทกพื้นนะครับแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาเน่นต่อไหวโอ้โหเต่มุม3ครั้งติดเลยครับกดดันต่อเนื่องนะครับกาตาจะมาเสาแรกเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับเตือนมงคนมาจากเบลเยียมเลยนะครับคกับโอเอชลูเวนทังที่3ครับลกเตมุมตอนนี้เปิดไปทางไกลได้ขึ้นมงกดไม่ลงครับทางออสมาอาไทลี่ครับ อนนี้เปิดโรยๆนะครับแล้วตรงนี้นี่สลับตัวประกบได้ครับจังหวะหม่งนี่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับต่างเอาไทรี่มีสปีนะครับจากอาราย,ยานไทยเราวิอเอฟเกมจากข้างหลังบ้านขึ้นมานะครับเกมแรกเลยแต่กาตาเองก็บิบสูงกันแล้วเราแกะออกมาได้สวยวเอาระครคบุคครีให้ไปที่ว่างถึงชานารง บอลน,น้ำหนักไม่ได้ครับขาดไปน,นิดนึงแต่ว่ายังได้ลูกทุ่มนะครับไทยเรารลูกครีทุ่มย้อนขึ้นมากองเชียชาวไทยเราสายอยู่ในกาตา้านเพียบเลยนะครับเซนต์อ yes, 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 yes. ัสสิ์ครับขึ้นไม่ได้ย้อนมาอีราฟาน ้ามาทางขวางกจังหวะขึ้นตรงนี้ของไซฟูดินไม่ดีครับบอลหม่งออกข้างไปผู้เป็นด็อกเตอร์ประสบโชคโชคเหมาะนะครับเป็นโค้ชผู้สาประตูของไทยเราก็ทำงานร่วมกับอิสระสีทโลมาอย่างยาวนานเลยนะครับเดียวดว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลเยือนคู่นะครับกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สงชัยท้องช่าครับ ีราฟานถอยลงมาเป็นตัวสุดท้ายเลยครับจังหวะที่จะบิวอัพเกมขึ้นมาโจนาธานเข็มดีครับไทยเราขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับกาตาเองก็แค่กันแน่นเลยสงชัยฉันมงคลคืนมาที่เลียนเจมเขาบนมีขยับแล้วเขาใช้บอลยาวยๆมาดีรศักดิ์เถิดพี่มายปล่อยบอลแล้ว โดนจับลำหน้าไปครับจังหวะนี้ดูเหมือนจะเลื่อนๆไปนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับจังหวะออกตัวของทางธีรศักดิ์เผยพิมายความพยายามของเขาในนัดแรกนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับทำประตูขึ้นนำเซาผู้นี้นี่เพิ่งเคยเจอกันมาเมื่อปีที่แล้วนะครับสึกดูใบครับขายแพ้กาตาไปอย่างบุบบิดเลยนะครับศูนย์ตนหนึ่ง ตัูจากมุสตาฟาทาเล็กนะครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วด้วยมีชื่อติดในชุดกัปตนโลกนะครับที่กาตาเป็นเจ้าภาพ2022ครั้งหนึ่งที่เจอกันก็5้ปีที่แล้วนะครับในเอเชียนเกมครับครับเสมอกางหนึ่งวันนั้นไทยเราคนทำประตูคือสุภชัยใจเด็ดนะครับยิงนาทีสุดท้ายเลยฝาของกาตาครับ ดียับทหารโดนบีบต้องย้อนคืนมาแต่ว่าไต่อัดตรงนี้บอลออกหลังไม่รู้ตั้งเตะของกาตาครับตามบีบต่อเนื่องเลยครับแต่ว่าทา้ายก็โดนธีรศัก <c oughs> ก็จะบิวอัพจากแดนตัวเองเหมือนกันนะครับทางกาตาแต่สนใจนี่ก็ อายุเฉลี่ยใน20ปีนะครับทีมชุดนี้ของทางกาตาคือหลายๆชาตินีใช้ว่าเป็นรุ่นอยู่23หรือว่าอายุจริงๆในปีเนี้ยเต็มที่ก็แค่อยู่22เท่านั้นนะครับเพราะว่าจะไปเต็ม23ปีคือในปีหน้าเป้าหมายคือโอลิมปิกนะครับที่ฝรั่งเศสกา <hazards> ตาทุ่มเร็วเข้ามาครับเกมในช่วงต้นก็ ผัดกันคลองบอลรนบแต่ว่ายังหาโอกาสจบแบบเหน่งๆไม่ได้เท่าไหร่ครับโดยเฉพาะไทยเราอาตามีครั้งหนึ่งครับกับลูกเตะม,มุมที่เปิดเข้ามาแล้วก็โอสมาเอาไทลี่โมงข้ามคานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางขวาครับยับทา่าาโดนบีบแล้วครับเข้ามาตรงกลางพยายามจะเปิดบอลเร็วแต่ว่าไม่ผ่านแต่ไทยเราก็เอาบอลมาคลองไม่ได้นะครับ อาตาเจาะทางขวาครับอุบดุลลาบาดาเหลียงตัดเข้ากลางมาเอ้าแล้วมีชนกับผู้ตัดสิ์แล้วล้มลงไปครับอาตายังไดอ้อยู่ความใหญ่ของเขาครับศุนหน้าย้อนมาทางซ้ายครับซ้าฟิดินไปถึงไมซ่าความใหญ่แล้วหาอีกจังหวะหนึ่งก่อนที่จะเปิดไปทางไกลแรงไปเยอะเลยนะครับเป็นอรีมิวนะครับ หมายเลข14ที่เปิดรุ่นนี้ก็พยายามที่จะหาช่องจอดทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับเปิดเสียไปเองครับแล้วก็ไทยก็บิวอพจากแดนตัวเองนะครับใช้สไตล์การต่อบอล